การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ Armageddon Leech หลังจากที่ทีมของฉางเย่ฆ่าคนของ Eternal Flame กันหมดแล้ว ฉางเย่ก็รีบดึงบอสมาหาตัวเองทันที จากนั้นเขาก็รีบล่อบอสออกห่างจากจุดตอนแรก เขาพาบอสเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิม แฮปช็อตได้ให้ตำแหน่งใหม่กับอีกทั้ง สิบแปด ทีม เขาต้องการให้คนอื่นๆนั้นตามมาถูกที่ ความเร็วของฉางเย่ก็เร็วจนแทบเหลือเชื่อในตอนที่เขาใช้ skill แปลงร่าง ยังไงซะ ความเร็วของ skill แปลงร่างคลาส S นั้นก็เร็วกว่าของคลาสอื่นๆ ถ้าฉางเย่ไม่รอคนอื่นๆ เขาคงล่อบอสออกห่างจากจุดเดิมไปแล้ว สิบ กิโลเมตร ในตอนที่กำลังล่อ monster ออกไปนั้น คนอื่นๆไม่ใช่แค่ตามมาอย่างเดียว พวกเขายังคงทำการโจมตีบอสไปด้วย ใช้เวลาไม่นานก็ล่อบอสไปไกลจากจุดเดิมพอสมควร ตอนนี้สิ่งรอบข้างโดนทำลายไปแล้ว เนื่องจากการต่อสู้ระหว่างผู้เล่นและบอสนั้นได้ย้ายไปจุดอื่น ดังนั้นเมื่อผู้เล่นคนอื่นๆมาถึงสถานที่ตอนแรก มันก็ฟื้นคืนกลับมาสภาพดังเดิมแล้ว สมาชิกของ Eternal Flame ที่เลือกจะไปคืนชีพที่สุสานเอง ก็ไปเกิดที่นั่น ศพของพวกเขาได้หายไปจากจุดที่บอสอยู่ตอนแรกเหมือนกัน ฉางเย่ทำอย่างรอบคอบ เขาหยุดหลังจากบินมาได้ประมาณ สิบ นาที เขาล่อบอสมาไกลจากจุดตอนแรกได้มากแล้ว ฉางเย่และทีมของเขานั้นไม่จำเป็นต้องเดินหน้าต่อไปอีก พวกเขาหันกลับมาและเข้าสู้กับบอสแทน ทุกคนนั้นต่างก็เข้าโจมตีบอสอย่างกับคนบ้า สักพักรถถังก็ได้มาถึงทีละคัน ฉางเย่รีบใช้แท็กติกขั้นบันไดเพื่อเข้าสู้กับบอส พวกเขาแบ่งรถถัง สิบแปด คันออกเป็น หก กลุ่ม แต่ละกลุ่มนั้นก็สลับตากันมาสู้กับบอส ด้วยเงื่อนไขเหล่านี้ รถถังพวกนั้นจะสามารถรับมือกับบอสได้นานกว่า สี่สิบแปด นาที หลังจากนั้นพวกคนที่ไม่ได้อยู่บนรถถังก็จะเริ่มตาย และต้องวิ่งกลับมาที่ศพของตัวเอง ในอีกความหมายก็คือ ถ้าพวกฉางเย่จัดการบอสไม่ได้ใน สอง ชั่วโมง รถถังก็ยังคงอยู่ได้ และค่อยๆฆ่าบอสไปเรื่อยๆ ส่วนพวกฉางเย่ก็สามารถโดดขึ้นรถถัง และค่อยๆลดเลือดของบอสได้ แม้ว่า skill แปลงร่างของพวกเขาจะหมดลง แน่นอนว่าพวกเขาจะสามารถทำแบบนี้ได้ ด้วยเงื่อนไขที่ว่าไม่มีใครมารบกวน ในเวลาเดียวกัน ซ่งสิวหัวก็ได้นำคนของเขาตามหาฉางเย่ มันสาบานว่าจะเอาคืนกับสิ่งที่ฉางเย่ได้ทำ โชคร้ายที่ป่านี้มีขนาดใหญ่เกินไป มันกลับส่งคนออกค้นหาแค่เพียงหนึ่งร้อยคนเท่านั้น มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้ตำแหน่งของฉางเย่ได้ในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนี้ก็มีผู้เล่นหลายคนไปหาบอสตามตำแหน่งที่ซ่งสิวหัวบอกไว้ พวกนั้นคิดว่า Eternal Flame นั้นโกหกคนอื่นจริงๆ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอสมาชิกของ Eternal Flame หลุดออกมาจากกองกำลังหลัก ผู้เล่นคนอื่นก็จะทำการเข้าไปฆ่า โดยไม่พูดอะไรแม้แต่นิดเดียว เพราะแบบนั้นซ่งสิวหัวจึงต้องปวดหัวกับปัญหาในตอนนี้อย่างมาก กลับมาที่ฉางเย่ที่กำลังสู้กับบอสอยู่ แม้ว่าจะมีรถถังแค่สามคันคอยสนับสนุนพวกฉางเย่ในการโจมตีบอส แต่รถถังรุ่นสี่นั้นสามารถจุคนได้ถึง ห้าสิบ คน อีกอย่างพลังป้องกันของรถถังเองก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีแค่ผู้เล่น ดี พี เอส และ healer เท่านั้นที่อยู่บนรถถัง ไม่มีพวกแท้งอยู่เลย แต่ละคนนั้นจะมี healer สิบ คนคอยประจำด้านนอก และ ดี พี เอส อีก ห้าสิบ คน ดังนั้นการต่อสู้ทั้งหมดก็เหมือนกับมีพวก ดี พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ คนมาคอยช่วย ทุกคนต่างก็เลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ กันแล้ว ตอนนี้ฟังก์ชันเลเวลไม่สามารถเล่นงานพวกเขาได้ แม้ว่าพวกผู้เล่น ดี พี เอส เหล่านั้นจะทำ damage ได้แค่ สองหมื่น ต่อวินาที แต่ผู้เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ คนสามารถทำ damage ได้รวมถึง สองจุดสี่ ล้าน เมื่อคิดรวมกับ ดี พี เอส ที่พวกฉางเย่ทำประมาณ สาม ล้าน ก็แปลว่า Lone Desert Smoke สามารถทำ damage ได้ผลประมาณ สอง ล้านต่อวินาที ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ Lone Desert Smoke สามารถจัดการบอสได้ใน แปดสิบห้า นาที ทุกคนต่างก็ทุ่มกันสุดตัว ยังไงซะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตราบใดที่บอสยังยืนอยู่ที่นี่ ถ้าพวกเขาโดนคนอื่นซุ่มโจมตีตอนเลือดบอสเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเขาคงต้องสูญเสียกันอย่างมาก อืม รถถังพวกนี้มีประโยชน์สำหรับเรื่องแบบนี้จริงๆ ทุกคนต่างก็แปลกใจ ถ้าไม่มีรถถังคอยช่วย ผู้เล่นที่ไม่ได้มี skill แปลงร่างคงรอดได้ไม่เกิน สิบ วินาที ถ้าแต่ละคนไม่มี healer ประจำตัวก็คงไม่รอดอีกแหละ แต่ผู้เล่นเหล่านี้รอดมาได้กว่า แปด นาที หลังจากที่ใช้รถถัง ตราบใดที่ผู้เล่นยังมีชีวิตอยู่ได้ก็สามารถทำ damage บอสได้ ถ้าไม่มีรถถัง เราคงต้องการผู้เล่นที่มี skill แปลงร่างมากกว่านี้อีก สิบ คน อุปกรณ์เองก็ต้องเป็นของดีๆด้วย มันถึงจะเป็นไปได้ในการฆ่าบอสภายใน สอง ชั่วโมง มันจะดีขนาดไหนถ้าเรามีรถถังมาเปลี่ยนเพิ่มอีก อืม Glare of the Dead God ชึบกะโหลกสีดำก่อตัวขึ้นบนหัวของบอส เฮ้ มันไม่ได้ต้านทานแฮะ ในช่วงเวลานั้นทุกคนต่างก็ร้องออกมาด้วยความดีใจ damage กว่าหนึ่งร้อยล้านโผล่ขึ้นมาบนหัวของบอสเป็นสิบครั้ง ในเวลาแค่สามวินาที บอสก็เสียเลือดไปกว่า หนึ่งพัน ล้าน พร้อมกับร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ดี พี เอส ของฉางเย่ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดแสน ในตอนที่ใช้ skill แปลงร่าง อีกอย่างเขาสามารถสร้างค่าความโกรธเพิ่มได้อีก การจะทำค่าความโกรธให้ได้เกินฉางเย่ต้องทำ damage กว่าหนึ่งล้าน ดังนั้นแท้งสามคนจึงไม่ได้รับการโจมตีจากบอสเลยสักครั้ง อันที่จริง ตอนรถถังกลุ่มแรกถอยออกไปพร้อมกับมีอีกกลุ่มเข้ามาแทน พวกนั้นถือว่าไม่ได้สู้กับบอสแล้ว ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกนั้นจะอยู่ในรายชื่อความโกรธของบอส ในอีกด้าน ฉางเย่ก็จะโชคดีในวันนี้ หนึ่งชั่วโมงต่อมา เขาได้ใช้ Glare of the Dead God ใส่บอสอีกรอบ และมันก็ไม่โดนต้านทาน มันสำเร็จอีกครั้ง พระเจ้า ตอน skill ครั้งนี้ยังไม่ทำงาน บอสเหลือเลือดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะแบบนั้นเลือดของบอสจะลดลงไปเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ แปดนาทีต่อมา บอสระดับ Ascended สุดแข็งแกร่งก็ล้มลงไปตายที่พื้น มันเองก็ drop ของมาจำนวนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แน่นอน มันจะรู้สึกดีกว่าถ้าเอาของทุกอย่างเก็บไว้ที่คนคนเดียว ดังนั้น ฉางเย่เลยรีบเข้าไปเก็บของทั้งหมดมา เพราะว่าไอเทมและอุปกรณ์นั้นไม่ได้ผูกมัดเจ้าของเมื่อเก็บขึ้นมา ฉางเย่เลยเอาไปไว้ในช่องเก็บของของเขาก่อน จากนั้นจึงค่อยเอาไอเทมและอุปกรณ์ไปประมูล ใครก็ตามที่มีคะแนนกิลพอก็สามารถแลกเอามันไปได้ เพราะสมาชิกส่วนมากได้ใช้คะแนนของตัวเองไปกับอุปกรณ์ระดับ Holy ที่ได้จากใน dungeon ฉางเย่และทีมเลยมีคะแนนมากกว่า ดังนั้นทั้ง สิบ คนจากปาร์ตี้หลักเลยได้ของไป แปด ชิ้นจาก สิบเอ็ด ชิ้น เพราะแบบนั้นมีหลายคนจึงอยากร้องออกมาดังๆกับความรู้สึกผิดที่ไม่เก็บคะแนนไว้ประมูลอุปกรณ์ระดับ Ascended อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือ Heavy Rock Ring Ascended Ring Vitality บวก เก้าพันแปดร้อยสอง Strength บวก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง Agility บวก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เมื่อสวมใส่เพิ่มเลือด หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย หน่วย เพิ่ม damage และอัตรา heal สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดูดซับ damage หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า หน่วย วิธีการใช้เรียก golem ออกมาสู้ให้คุณเป็นเวลา สามสิบ วินาที cooldown หนึ่งชั่วโมง เลเวลที่ต้องการ สองร้อย ความพิเศษ ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง ยี่สิบ เลเวล ส่วนที่ถือว่าโชคดีก็คือบอสได้ drop พาหนะระดับ Holy ด้วย ผู้พัฒนาได้บอกไว้ว่ามีโอกาส drop พาหนะ สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้แจ็คพอตแล้ว โชคของฉางเย่วันนี้แปลกจริงๆ การใช้ Glare of the Dead God ก่อนหน้านี้สองครั้งต่างก็ใช้สำเร็จหมด พาหนะระดับ Holy ตัวนี้มีชื่อว่า Armadillomon's Leech Holy Higher Ground Battle Mount วิธีการใช้เรียกหรือเก็บ Armadillomon เลเวลที่ต้องการ สามสิบ ผูกมัดเมื่อเก็บ ฮือ ทำไมมันไม่เป็นพาหนะบินได้นะ ลิสเนอร์ผิดหวังสุดๆกับสิ่งที่เธอรู้ แม้ว่าพาหนะนี้จะเป็นระดับ Holy แต่การมีพาหนะบินได้นั้นจะทำให้คนมีความสามารถมากกว่าและสะดวกกว่า พาหนะบินได้นะบินผ่านสิ่งกีดขวางหรือหุบเขาได้ อืม พาหนะระดับ Holy แม้ว่าจะไม่ใช่พาหนะบินได้ แต่พลังโจมตีของมันต้องทรงพลังแน่ๆ ลองดูดีๆสิ การประมูลก็เริ่มต้นที่ สองพัน คะแนน ระวังดีๆด้วย อย่าตะโกนขึ้นมา ถ้ามีคะแนนไม่พอ เพราะจะเสียคะแนนเท่ากับที่นายตะโกนออกมา สองพัน คะแนนที่เอามาประมูลนั้น จะสามารถได้มาจากการเคลียร์ dungeon ระดับ hardcore ห้ารอบ อีกอย่าง พวกเขาจะไม่ได้อุปกรณ์ใดๆกลับมาจากการเคลียร์ด้วย แต่การหาอุปกรณ์มาด้วยเงินของตัวเองนั้นกลายเป็นเรื่องธรรมดาในเกมแล้ว ฉางเย่และทีมของเขาเองก็ทำแบบนี้มาตลอด เพราะอุปกรณ์ส่วนมากที่พวกเขามีนั้น drop ลงมาจากบอสโลก พวกเขาไม่ได้เอาอุปกรณ์พวกนั้นมาโดยใช้คะแนนกิลมาแลก มันทำให้ประหยัดคะแนนของพวกเขาได้พอสมควรเลยทีเดียว สุดท้ายนี้พาหนะเนี่ยก็ตกเป็นของ Frost Knight มันเหมือนกับติดปีกให้เสือชัดๆ พลังโจมตีของ Frost Knight เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลอีกครั้ง หลังจากแจกจ่ายของกันเสร็จแล้ว ปาร์ตี้ก็ได้ยุบตัวลง แต่ระบบเฮงซวยกลับไม่ได้ประกาศว่าแซนดราได้ตายไปแล้ว ผู้เล่นจำนวนนับไม่ถ้วนยังคงค้นหาอยู่ทั่วป่า โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบอสตัวนี้ได้ตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนฉลาดอยู่บ้าง เมื่อพวกนั้นเห็นสมาชิกหลักของ Lone Desert Smoke ออกจากที่นี่ไป พวกนั้นก็รู้ว่าบอสนั้นโดนฆ่าไปแล้ว แม้ว่าพวกนั้นจะทำอะไรไม่ได้ แต่มันก็ดีกว่าที่จะอยู่ที่นี่แบบไร้ประโยชน์ ดังนั้นพวกนั้นเองก็เริ่มกลับกันออกไปทีละคน ไม่นาน ฉางเย่ก็ตระหนักได้ว่าเขายังไม่ได้ไปเอา skill มรดกเมื่อเขาเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบเลย ตอนแรกการ level up นั้นใช้เวลามากกว่าเดิม ในขณะที่ God of War มรดกนั้นจะให้ skill กับผู้เล่นมาทุกๆ ยี่สิบ เลเวล ดังนั้นฉางเย่เลยได้ skill ใหม่มาทุกๆ ครึ่งปี ซึ่งมันก็ทำให้เขาต้องลืมมันไปบ้าง ฉางเย่รีบเดินทางกลับไปที่ถ้ำเพื่อพบกับเอเรส หลังจากคุยกันอยู่สักพัก ฉางเย่ก็ได้ skill ใหม่มานั่นก็คือ God of War Restoration God of War Restoration ทำ damage กายภาพ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เป้าหมาย ในเวลาเดียวกันก็เปลี่ยน damage ที่ได้รับทั้งหมดเป็นเลือด จำนวนเลือดที่ฟื้นฟูขึ้นมานั้นจะเท่ากับ damage ที่ได้รับ cooldown หนึ่งนาที การใช้งานใช้ค่าความคลั่ง ห้าสิบ หน่วย ความจำเป็น อาวุธระยะใกล้ skill นี้ทำให้ฉางเย่ทำ damage ได้เพิ่มอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งคล้ายๆกับ Horizontal Sweep และ Destructive Smash แต่ skill นี้ด้อยกว่า skill อย่าง God of War Devastation และ God of War Battle Axe เพราะ skill พวกนี้สามารถทำ damage ได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ skill นี้จะสามารถฟื้นฟูเลือดได้ โดยขึ้นอยู่กับ damage ที่ได้รับใน หก วินาที มันจะเป็นประโยชน์กับฉางเย่อย่างมาก ในทางทฤษฎีแล้ว มันเหมือนจะให้ความต้านทาน damage กับฉางเย่อีก สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้า skill นี้ถูกใช้ออกมาในเวลาที่เหมาะแล้ว มันจะกลายเป็นต้านทาน damage กว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ที่ได้มาจากบอสระดับ Ascended สองตัวนั้นทำให้ฉางเย่และทีมของเขาพัฒนาขึ้นอย่างมาก พลังของปาร์ตี้ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล สามวันต่อมา skill แปลงร่างของทุกคนพร้อมใช้งานอีกครั้ง ฉางเย่สั่งให้ทุกคนหันไปสนใจ dungeon Spectre Cavern ระดับ hardcore พวกเขาเดินหน้ารอบนี้ได้ แปดทับเก้า ซึ่งพวกเขาเหลือบอสอีกแค่ตัวเดียวก่อนที่พวกเขาจะได้ First Clear ของ dungeon มาครอง ตอนนี้ทุกคนต่างก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พวกเขาต่างก็พยายามกันสุดตัวเพื่อให้คุ้นกับรูปแบบการโจมตีของบอสตัวสุดท้าย พวกเขาต้องการให้อีก สาม วันที่ skill แปลงร่างของพวกเขา cooldown เสร็จ ได้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งพวกเขาต้องการฆ่าบอสในรอบเดียวจบเลย แท็กติกที่ใช้ในการสู้กับบอสตัวสุดท้ายก็ดูซับซ้อนสุดๆ มีแบ่งเป็นหลายช่วงด้วย ทุกๆช่วงนั้นผู้เล่นต้องรับมือกับ monster ที่ถูกเรียกออกมาจำนวนมาก ทุกคนต่างก็พยายามกันสุดตัว จนลืมพักผ่อนและทานข้าว ยังไงซะ บอสในเกมก็ถูกออกแบบมาโดยคน ตราบใดที่ผู้เล่นหาวิธีที่ใช้รับมือกับบอสได้ถูก มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาว่าผู้เล่นนั้นจะฆ่าบอสได้ตอนไหน สุดท้าย Lone Desert Smoke ก็สามารถพิชิต First Clear มาได้ เมื่อระบบได้ทำการประกาศ กิลระดับ top ทุกกิลต่างก็ช็อก พวกเขายังติดอยู่ที่บอสตัวที่ หก อยู่เลย ความต่างของกระบวนการของพวกเขาและ Lone Desert Smoke นั้นต่างกันเกินไปหรือเนี่ย ฉางเย่นั้นได้ใช้ เอช พี ที่ได้มาเพิ่มเข้าไปที่ Force Right จนเลเวลเต็ม ตอนนี้มันเลเวลสิบแล้ว มันทำให้ฉางเย่มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำการโจมตีเพิ่ม อีกอย่างการโจมตีที่ทำเพิ่มนั้นเป็น critical อย่างแน่นอน